เชื้อไข้หวัดใหญ่ยังไม่หนีไปไหนยังอยู่นะครับ อยู่ตลอดเวลาเพียงแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยที่มีโควิดเนี่ย ก็เราใส่หน้ากากกันเราล้างมือกันก็เลยทำให้ลดลงแต่ทั่วโลกเนี่ยก็ยังมีรายงาน ผู้ป่วยไข้หวัดใหญ่เมื่อไหร่ที่ เราเอาหน้ากากออกแล้วก็ล้างมือน้อยลงเมื่อนั้น พวก โรคของไข้หวัดใหญ่ก็จะมาโจมตีทันทีนะฮะตอนนี้การที่จะต่อสู้กับไข้หวัดใหญ่เนี่ยดีที่สุดเนี่ย ใน 80 ปีที่ผ่านมาพบแล้วว่าวัคซีนเป็นตัวการสำคัญที่สุดเลย นอกจากว่าสามารถป้องกันโรคเกี่ยวกับไข้หวัดใหญ่ได้แล้ว นะครับ จากการศึกษาล่าสุดในปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่ว่าจะจากสหรัฐอเมริกาหรือบราซิลเนี่ยพบว่าการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่เนี่ยจะช่วยลดความรุนแรงของโรคโควิดในคนที่ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่โดยเฉพาะยิ่งใน 1-3 เดือนก่อนที่จะเป็นโควิดเนี่ยจะสามารถลดความรุนแรงของโรคลดการนอน ICU ลดอัตราตายได้ ซึ่งเป็นคำถามที่ทุกคนอยากทราบว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันถึงเกิดขึ้นได้ในเมื่อเชื้อมันคนละตัวเชื่อว่านะฮะไข้หวัดใหญ่เนี่ย ก็เป็นเชื้อไวรัสทางเดินหายใจโควิดก็เป็นเชื้อ ไวรัสทางเดินหายใจ แต่วัคซีนของไข้หวัดใหญ่เนี่ยเข้าไปในร่างกายเนี่ยไปกระตุ้นเตือนระบบการต่อสู้ของร่างกาย นะฮะว่าศัตรูอะไรมามันก็จะสู้หมดนะฮะก็เลยทำให้มีผลทางอ้อมไปถึง โรคของไข้หวัดของโควิดได้
การฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ ในประชาชนสูงอายุหรือผู้ที่มีโรคประจำตัวเช่นโรคหัวใจนะโรคปอดโรคไตวาย นะหรือผู้ที่อ้วนนะผู้ที่มีภาวะกดภูมิคุ้มกันเนี่ย มีความสำคัญเพราะว่าการรับวัคซีนไข้หวัดใหญ่เนี่ยจะป้องกันคนกลุ่มนี้จากการป่วยจากไข้หวัดใหญ่ ป้องกันการนอนโรงพยาบาลป้องกันการป่วยหนักแล้วก็ป้องกันการเสียชีวิต นะครับเป็นกลุ่มที่มีความจำเป็นต้องได้รับวัคซีนทุกปี นะครับที่ในภาวะเหตุผลที่2คือในภาวะของการมีโควิด-19 ระบาดเนี่ย โรคอันเนี้ยเขาพบว่าถ้ามันติดเชื้อร่วมกันหมายถึงคนคนเดียวเนี่ยเป็นทั้งโควิด -19 แล้วก็เป็นไข้หวัดใหญ่ร่วมด้วยเนี่ยจะเพิ่มอัตราตายอัตราการนอนโรงพยาบาลเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน และในประเทศที่พัฒนาแล้วก็พบว่าการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ ในประชากรกลุ่มผู้สูงอายุและผู้ที่มีความเสี่ยงเนี่ยนะสามารถลดอัตราการตายของโควิด -19 ในประเทศนั้นได้เช่นในสหรัฐอเมริกาในประเทศอังกฤษนะครับดังนั้นผมอยากจะบอกว่ามีเหตุผลทั้งสองอย่างคือไข้หวัดใหญ่เองก็ลดการเสียชีวิตลดการนอนโรงพยาบาลลดการป่วยของคนกลุ่มนี้ขณะเดียวกันภาวะที่มีโควิดก็ยิ่งมีความจำเป็นมากขึ้นอีกเพราะว่าถ้าฉีดวัคซีนตัวนี้จะสามารถลดอัตราตายจากโควิด -19 ได้อย่างที่มีการศึกษากันนะขณะนี้เราก็มีวัคซีนไข้หวัดใหญ่ ฟรีนะจากรัฐบาลนะครับจริงๆเราเริ่มฉีดแต่เดือนพฤษภามิถุนามาแล้วนะจนปัจจุบันนี้แล้วก็สามารถฉีดได้ฟรีจนถึงสิ้นเดือนธันวาคม นะครับก็มีความจำเป็นที่ประชาชนทุกคนที่มีข้อบ่งชี้อย่างที่กล่าวไปจำเป็นต้องรับวัคซีนนี้
โรคไข้หวัดใหญ่มีความสำคัญมากนะครับในเด็กนะครับ เพราะว่าจะทำให้เกิดอาการรุนแรงได้ อาจจะทำให้เกิดปอดบวมได้ เราจึงพยายามที่จะให้เด็กทุกคนมีโอกาสที่จะฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ โดยเฉพาะเด็กที่อายุต่ำกว่า 3 ปีลงมานะครับ หรือเด็กที่มีโรคประจำตัวต่างๆนะครับสำหรับเด็กโตที่อาจจะมีโอกาสได้ฉีดวัคซีนโควิดนะครับ ก็สามารถฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ได้ครับ นะครับแต่เพียงแต่ว่าระยะเวลาในการ ฉีดเนี่ยควรจะห่างจากวัคซีนโควิดนะประมาณ 2 สัปดาห์ครับ